เครื่องสไลด์ออโต้ระหว่างรุ่น สิบสอง นิ้ว สามร้อย ES และรุ่น สิบสอง นิ้ว สามร้อย BS Pro ต่างกันยังไง ทุกคนอาจจะสงสัย เครื่องสไลด์ออโต้ สิบสอง นิ้ว สามร้อย ES รุ่นนี้เป็นระบบออโต้ ไม่ต้องใช้คนสไลด์ แค่เปิดเครื่องก็สไลด์ได้เลย แถมยังสไลด์ได้เร็วมากๆ ได้ชิ้นเนื้อเท่ากันทุกชิ้น ร้านไหนสไลด์เยอะต้องการเครื่องที่ทำงานหนักได้ สไลด์ต่อเนื่องได้ เครื่องนี้ตอบโจทย์ ส่วนเครื่องสไลด์ออโต้ สิบสอง นิ้ว สามร้อย BS Pro ร้านไหนที่กำลังมองหาเครื่องสไลด์สำหรับสไลด์เนื้อพรีเมียม เช่นเนื้อวัว เนื้อวากิว เนื้อออสเตรเลีย ต้องการสไลด์ทีละแผ่น ต้องรุ่นออโต้ สิบสอง นิ้ว สามร้อย BS Pro หรือถ้าต้องการสไลด์ทีละเยอะๆ สไลด์เร็ว ก็สามารถตั้งเป็นระบบออโต้ได้เลย ใครที่กำลังมองหาเครื่องสไลด์ที่มี สอง ระบบแบบนี้ เครื่องนี้ตอบโจทย์แน่นอน Kitchen Mall เรายังมีเครื่องอีกหลากหลายรุ่นพร้อมบริการคุณ บริการส่งถึงหน้าร้าน จัดส่งได้ทั่วประเทศ มีบริการออนไซต์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเครื่องสำรองส่งด่วนภายในวันถัดไป และเพิ่มรับประกันมอเตอร์อีก สอง ปี เลือกเครื่องสไลด์ของ Kitchen Mall บอกเลยว่าครบจบที่เดียวแน่นอน